การดูแลข้อไหล่ ผู้ป่วยอัมพาตที่ไม่สามารถขยับแขนได้เลย ยังคงมีความจำเป็นต้องรักษาการเคลื่อนไหวของข้อต่อ เพื่อไม่ให้มีข้อไหล่ติด หรือเจ็บ หรือมีอาการเกร็งของแขน เพราะจะทำให้การอาบน้ำแต่งตัวของผู้ป่วยทำได้ยากขึ้น ข้อไหล่จึงเป็นข้อที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ การช่วยขยับสะบัก ก่อนที่จะเคลื่อนไหวข้อไหล่ ควรช่วยขยับสะบักก่อน เพราะถ้ามีอาการตึงตัวของกล้ามเนื้อสะบัก หรือกล้ามเนื้อรอบสะบัก อาจทำให้เกิดอาการเจ็บข้อไหล่ในขณะที่เคลื่อนไหวได้ การช่วยขยับสะบักในท่านอนหงาย ก่อนการเคลื่อนไหวแขน ควรยืดกล้ามเนื้อลำตัวก่อน โดยให้ผู้ป่วยงอเข่าทั้งสองข้าง หมุนเข่าลงไปทางด้านดี แล้วกลับมาที่เดิม ให้ทำ สี่ถึงห้า ครั้ง ก่อนการขยับสะบัก ผู้ดูแลยืนหรือนั่งด้านที่อ่อนแรงใกล้ตำแหน่งของข้อไหล่ ผู้ดูแลจับต้นแขนผู้ป่วย ให้แขนผู้ป่วยอยู่ระหว่างลำตัวกับแขนของผู้ดูแล อีกมือหนึ่งสอดเข้าทางด้านไหล่ของผู้ป่วย ให้มือวางอยู่บนสะบักของผู้ป่วย ใช้มือที่วางบนสะบัก ขยับสะบักเข้าและออก ขยับสะบักขึ้นและลง ทำ หกถึงสิบ ครั้ง ถ้าพบว่ากล้ามเนื้อตึงตัวมาก หรือเกร็ง ให้ดึงสะบักออกและค้างไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาที การขยับสะบักในท่านอนตะแคง ให้ผู้ป่วยนอนตะแคงทับข้างปกติ ผู้ดูแลช่วยประคองแขนข้างที่อ่อนแรง โดยใช้มือจับต้นแขนและประคองแขนผู้ป่วยที่ข้อศอก อีกมือหนึ่งจับที่สะบักของผู้ป่วย ใช้มือข้างที่จับสะบักขยับไปข้างหน้าและข้างหลัง ทำ หกถึงสิบ ครั้ง หรือจนกว่ารู้สึกว่าสะบักไม่ตึงและขยับได้ง่าย การช่วยการเคลื่อนไหวข้อไหล่ แขน และมือ ผู้ดูแลอยู่ทางด้านข้างของผู้ป่วย แขนผู้ป่วยอยู่ข้างลำตัว งอศอก เก้าสิบ องศา หมุนแขนเข้า ออก ทำซ้ำ สิบ ครั้ง นอนหงาย เข่าข้างที่อ่อนแรงงอเล็กน้อย ใช้ผ้าขนหนูรองใต้เข่า ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ พร้อมกับหมุนแขนออก ยกแขนไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ผู้ป่วยไม่มีอาการเจ็บ ทำซ้ำ หกถึงสิบ ครั้ง ผู้ดูแลจับที่นิ้วมือ ช่วยเหยียดข้อศอก ข้อมือ และข้อนิ้ว ยืดค้างไว้ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง หากมีอาการเจ็บ ให้ลดมุมของข้อไหล่และลำตัวให้น้อยกว่า เก้าสิบ องศา หากยังมีอาการเจ็บ ให้ปรึกษานักกายภาพบำบัด